แบบ
ใครบอกว่าจะไปเดินเล่นวะ
ไม่
สตรีมมิ่งกูเปิดแล้ว
มันไปไหนวะ
กด stream นะ
พี่ ไอ้3 ล้านมันไปไหนวะ
หนีมั้ง
ไม่รู้อ่ะ
ไม่หนีก็จะไปฟาร์มอะ
วะ ฟาร์มทำไมวะไปฟาร์มโลกเก่าเหรอ ฟาร์มโลกเก่าทำไมวะ
ทำไมภาพมันเบลอแตกจังวะ
ไม่รู้
โอเคไป
ทำไมต้องไปฟาร์มโลกเก่าวะหรือไปเอาของอะไรที่โลกเก่า
เขาจะ
โลกเก่ามันมีอะไรวะ
มีอยู่
ไม่รู้ปล่อยมันไป เล่นอันนี้อันนี้ไม่มือมีดแม่งไม่ไหวแล้ว
เครียดฟาร์มเหรอแม่
พูดเลยผมก็ขี้เกียจเลยฮะไม่รู้จะฟาร์มที่อะไรแล้ว เอาขาดำมาตบดีปะวะ
คือกูอยากรู้ว่าซิลเอ็กมันมีอะไรอ่ะเออกูแค่อยากได้อ่ะ ถ้าโหดกูค่อยไปฟาร์ม
สกิลเอกเหรอ พี่คอมโบพี่น่าจะไม่ค่อยชอบมั้ง
จริงเหรองั้นกูไม่ฟาร์มต่อดีไหมเนี่ยเฮีย ปล่อยทิ้งล้างไปเลยเลย
ช่างเถอะ แต่ก็ดีอย่างหนึ่ง
กูไม่ค่อยชอบอยู่แล้วอะเฮีย กูไม่ค่อยชอบอยู่แล้วนะ
พี่ก็คอมโบหานั่นกลายเป็นซูซุยหรอก
ยังไงกูก็ กูโน้มชิซุยมากกว่ากูชอบชิซุยมากกว่าง่ายๆ
ไปแล้วเฮีย บ่อนนั้นอ่ะบ่อนนั้นอ่ะ ทำไมโลกโลกเก่าก็ไม่มีวะ น่าจะอยู่เซิร์ฟปกติแล้วมั้ง
ออกไปเลยเฮีย
ไม่สุ่มผลดีกว่า สุ่มผลสุ่มผล กูจะหมดแล้วเฮีย เออเออ เออ นี่ สุ่มผลดิ อันผมเหลือ1 ล้านแล้ว เฮีย เมื่อวาน ไม่น่าซื้ออะไรเฮียมากินบี นี่คือเหลือ1 ล้าน ผลอีกเฮีย เอ๊ะ
เฮียขยะ
ได้ผมได้ผลได้เว้ย
เฮ้ยไอ้เอามาดูหน่อยดิ ได้เหมือนกันด้วยเฮีย
ได้เฮีย อ๋อ
ท้ามันไม่เล่นด้วยกันหน่อยอ่ะ มาฟาร์มไม่เวลตันเลย ทำแป๊บเดียวก็เวลตันเลย
ใครวะ
พี่กู
ตู่
ตอนกูคอมโบใส่ที่อื่นนะเฮียแม่ง กูอยากไปป่วน stream คนอื่นว่ะเฮีย
ก็ไปสิ
ไปด้วยกัน เคยไปก็กูปิด stream ตัวเองเลยไป